สวัสดีค่ะ พบพ้อกับพากินพาแอ่วเนาะค่ะมื้อนี้พากินพาแอ่วสิพาพี่น้องมากินไก่ต้มน้ำปลา น้ำจิ้มแซ่บๆเนาะจ้ะ กับผักแกล้มหลายอย่าง มาแซ่บๆนำกันเด้อจ้า พ่อใหญ่อ้วนบ่กินค่ะ กินผู้เดียว เสียงรถ เสียงรถเขาเจ้าเลิกงานเนาะจ้ะ ดังแหน่จักหน่อยเด้อ ผู้ลางคนมันก็สิแบบว่า ห่อเมี่ยงเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าพากินพาแอ่วมักแบบนี้จ้ะ กินแกล้มผัก แซ่บ หน่อย คิดอยาก พ่อใหญ่อ้วนบ่เข้ากล้อง บ่มีน้ำสมุนไพรบ่ <laughs> บ่มีน้ำสมุนไพร ล่อพ่อใหญ่อ้วนเข้ากล้องดอกเนาะพี่น้อง อืม
ก็ซื้อมาโทรมาง่ายว่ะ
เพิ่มมากะ ตัวน้อยน่ะไม่ใช่ตัวใหญ่
ซื้อมากี่ตัว
ปลาทูก็สองตัวฮะ มาสวัสดีพี่น้องนะเด้อ
สวัสดีครับ นอนกำลังตื่น
ได้ยินแต่เสียง
เดี๋ยวเอาเอาน้ำใส่หม้อเอาข่าเอาตะไคร้เอาหอมแดงนี่แหละใส่กระเทียม เอาใส่ข้างในเรียกคนเดียว
บอกง่ายฟังยากบ่เอาน้ำใส่หม้อเอาหยังใส่ได้เฮ็ดคนเดียวหั่น กินก่อนละบ่สนละ อืม เสียงเพลงข้างล่าง เสียงเพลงกับพ่อเพลง เตาก่อน
เสียง
กิน อืมเขาเจ้าเปิดเพลง คัก อยู่ลานจอดรถพุ่นเนาะอ้าย เปิดดังคักดังแน่
ซึ่งมันจะได้มาดูแมวอ่ะ
อ๋อ มาแซ่บๆนำกันพี่น้อง แคะกระดูกก่อน
ไอ้หนุ่มซื้อหอมบัว
ในตู้เย็นก็มี
หอมบัว หอมบัวหรือต้นหอม
ในตู้เย็นน่ะค้นดูดิ ข้างล่าง
เอา
มันจะเกิดบ่อ้ายบ่ ออกหน่อบ่
อืม
<laughs> ใส่ไปเถอะ อืม
ตามมาก่อนเลย
อืม เสียงเพลงเลยสิเข้าข่อย กินไปอั่น หยุดไปพี่น้องเอ้ยกว่าสิได้แต่ละคลิปเขาเจ้าเปิดเพลงเนาะ คือว่าแหละอยู่ ส่วนรวมเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นดังเฮาดัง พี่น้อง คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนนะจ๊ะเนาะ มันสิยาวไป ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องที่เข้ามาติดตามรับชมพากินพาแอ่วเด้อค่ะเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ